สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Good Morning Thai Fight ในรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งวันพุธนะคะจะเป็นช่วงสาระดีๆกับน้ำแดงค่ะ และช่วงสาระดีๆในวันนี้นะคะ น้ำแดงก็จะเอาเรื่องช็อกโกแลตมาฝากทุกคนกันค่ะ เพื่อนๆชอบกินช็อกโกแลตกันไหมคะ เรารู้หรือเปล่าว่าเครื่องดื่มช็อกโกแลตที่กินกันอยู่ทุกวันเนี่ย จริงๆแล้วมีที่มายังไง ไปฟังกันเลยค่ะ ช็อกโกแลตเป็นผลผลิตที่ได้มาจากเมล็ดของต้นโกโก้ที่ขึ้นในป่าร้อนชื้นของทวีปอเมริกา มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Theobroma cacao แปลว่าอาหารแห่งทวยเทพค่ะ ว่ากันว่าชนกลุ่มแรกที่รู้จักทำช็อกโกแลตเป็นอารยธรรมโบราณที่อยู่ในเม็กซิโก แล้วก็อเมริกากลาง ชนกลุ่มนี้ได้แก่ชาวมายาแล้วก็ชาวแอสเท็กค่ะ คนกลุ่มนี้เนี่ยจะเอาเมล็ด cacao มาบดแล้วก็ผสมกับเครื่องปรุงหลายชนิด เพื่อทำเป็นเครื่องดื่มที่มีรสขมเฝื่อน และนอกจากจะใช้ประกอบอาหารแล้วเนี่ย ช็อกโกแลตเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตเชิงศาสนา แล้วก็สังคมด้วยนะคะ ชาวมายาเป็นชนชาติแรกที่มีหลักฐานชัดเจนว่าได้ค้นพบความลับของต้นคาเคา โดยพวกเขาเนี่ยได้นำต้นคาเคามาปลูกไว้ที่สวนหลังบ้าน พอออกฝักก็เก็บเอาเมล็ดมาหมักบ้าง คั่วบ้าง และยังบดเป็นเนื้อเหนียว ถ้าอยากชงดื่มเป็นเครื่องดื่มก็เอามาผสมน้ำ โรยพริกไทยกับแป้งข้าวโพด ก็จะได้เครื่องดื่มช็อกโกแลตรสซาบซ่า มีฟองฟ่อง แต่ในสมัยนั้นเนี่ยช็อกโกแลตยังไม่มีรสหวานนะคะ เพราะไม่มีใครปลูกอ้อย ก็เลยไม่มีน้ำตาลเอาไว้เพิ่มความหวานค่ะ เล่ากันว่าราชวงศ์มายายุคคลาสสิกจะนิยมดื่มช็อกโกแลตกันมาก แต่คนทั่วไปในยุคนั้นเนี่ยจะดื่มช็อกโกแลตในเฉพาะวาระพิเศษเท่านั้น ส่วนชาวแอสเท็กบรรดาผู้ปกครองระดับสูง พระทหารยศสูง และพ่อค้าที่มีหน้ามีตาเท่านั้นล่ะค่ะ ที่จะมีสิทธิ์ลิ้มลองเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์ชนิดนี้ ช็อกโกแลตมีบทบาทสำคัญในพิธีของราชวงศ์และศาสนา เพราะใช้เมล็ดคาเคาเป็นเครื่องสักการะเทพเจ้า และดื่มในพิธีสำคัญ แต่ว่าช่วงก่อนหน้าศตวรรษที่ 15 เนี่ยชาวยุโรปยังไม่มีใครรู้จักช็อกโกแลตนะคะ สเปนเป็นชาติแรกที่เดินทางไปค้นพบทวีปอเมริกา และแน่นอนค่ะค้นพบช็อกโกแลตด้วย หลังจากที่สเปนมีชัยเหนือชาวแอสเท็กแล้ว พวกเขาก็ได้นำเอาช็อกโกแลตกลับประเทศมาด้วย และกลายเป็นที่นิยมชมชอบในราชสำนักอย่างรวดเร็ว ภายในเวลาประมาณ100 ปี ความหลงใหลที่มีต่อช็อกโกแลตก็ได้ขยายตัวลุกลามไปทั่วยุโรปเลยล่ะค่ะ ครั้นเมื่อช็อกโกแลตเข้ามาในยุโรปเนี่ย มีใครบางคนเกิดไอเดียที่จะเติมน้ำตาลลงไปใส่ซินนามอน แล้วก็เครื่องเทศลงไป ในที่สุดเครื่องดื่มช็อกโกแลตร้อนรสหอมหวานก็ถือกำเนิดขึ้นมาค่ะ แต่ในช่วงแรกช็อกโกแลตเนี่ยก็จะมีเฉพาะผู้มั่งคั่ง แล้วก็บาทหลวงเท่านั้นนะคะ ที่จะหาซื้อมาดื่มได้ ต่อมาหลายประเทศในยุโรปเนี่ยก็เริ่มเอาพันธุ์พืชคาเคาไปปลูกในประเทศอาณานิคมแถบเส้นศูนย์สูตร ไม่ว่าจะเป็นเกาะซีลอน อ่ะไม่รู้จักละสิศรีลังกาไงคะ เวเนซุเอลา ชวา และสุมาตรา ผลผลิตจากต้นคาเคาใช้เวลาไม่นานก็สามารถออกฝักและก็เมล็ด ส่งกลับมายังเจ้าอาณานิคมเหล่านี้ จนยุโรปเนี่ยกลายเป็นทวีปแห่งช็อกโกแลตมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องราวสาระน่ารู้เกี่ยวกับช็อกโกแลต อาทิตย์หน้าน้ำแดงจะมีอะไรมาฝากทุกคนอีก รอติดตามชมนะคะ ทุกวันพุธค่ะ เวลา 10 โมงเช้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ